COK สวัสดีครับ วันนี้จะทำ6ดาวได้หรือไม่2ดาบนะครับ กับบ้าน 17 ของผม และสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตรเดิมๆนะครับ และตอนนี้เราจะต้องเก็บหลัง 1 และหลัง 2 นะครับผม มาสแนมกันก่อนนะครับ บ้านหลังแรกก็จะยังไม่มีป้อมตัวใหม่นะครับ เขาน่าจะยังไม่ได้จัดฐานทัพนะครับผม โอเคครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะเข้ากันเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงของปัวเดนผมเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ลืมบอกนะครับว่าผมใช้บาร์บีคิวด้วยนะครับผมเป็นของวิเศษนะครับผมที่กดใช้แล้วเลเวลฮีโร่แล้วก็เลเวลอุปกรณ์ของเราก็จะตันนะครับ ตามเลเวลของสารกลางนั้นๆนะครับผมก็ตอนนี้เจ๊ของเราก็ โอ้ทำลายได้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่คาดว่าจะไม่ได้บ้านนะครับ เพราะว่าน้ำยาล่องหนหมดแล้วนะครับ เราก็จะเข้ากันเลยนะครับ ก็จากทางด้านบนเลยละกันนะครับผม ลงควีนนะครับ เสกน้องยักษ์ออกมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นตัวแทงให้แม่มดด้วยนะครับ แม่มดก็ลงเลยนะครับผม ผมใช้เป็นเครื่องจักรตัวใหม่นะครับผม เห็นไหม ตัวนั้นมันเสก ลูกสมุนออกมาแล้วนะครับเอามันมาล่อลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำนะ กด skill คัมภีร์อมตะของปูวาเดนเลยนะครับก็มันปรับใหม่แล้วนะครับผม ถ้าหากว่าทหารตัวไหนหลุดออกจากรัศมีของมันนะครับ มันจะไม่โดน skill นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ก่อนกดครับ นี่ลูกโป่งสีดำโดนนางฟ้าไปหนึ่งตัวนะครับ และผมลกกระชัดไปตรงนั้นเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เบี่ยงทหารให้เข้าตรงกลางไปหาตรงที่บ้านนะครับผม ตอนนี้คัมภีร์อมตะของเราไม่เหลือแล้วนะครับ ทหารโดนโจมตีอย่างหนักครับ ชุบเจ๊ขึ้นมานะครับผม เอ้า เจ๊ดันมาเดี่ยวกับเจ้าชายลูกกระจอกตายไปแล้วนะครับผม ชุบเจ๊มาตายนะครับ น่าจะรออีกหน่อยหนึ่งนะเมื่อกี้ มาดูนะครับว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับ เอาอีกแล้วนะครับผม กินปริมอีกแล้วนะครับ แต่เรายังเหลือขวานอยู่6ตัวนะครับผม เราหาที่ลงก่อนนะครับผม ตอนนี้ ด้านล่างน่าจะโอเคแล้ว มีตัวเก็บแล้วนะ เดี๋ยวเราลงทางนี้แล้วกันนะครับผมเอ้ยได้3ดาวแน่ทุกคน ได้หรือเปล่า น่าจะได้นะครับผม ทำเป็นภูมิใจนะครับ ทั้งที่ป้อมเขาไม่ค่อยโหดนะครับ โอ้ย โล่งใจนะครับผม ตานี้นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ดูควีนเมื่อกี้ ควีนจะตายแล้วนะครับ ดีนะมียังนางฟ้ากับ ยูนิคอร์นเยียวยาอยู่นะครับเมื่อกี้ เกือบ โอเคครับผม ดาบแรก ผ่านนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมตาที่2กันต่อนะครับผม บ้านหลัง2นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ3ดาว ก็ต้องได้แหละครับผม ไม่ได้ก็ต้องทำไม่ได้ มาครับผม ชมกันต่อเลยนะครับ ก็มาสอดแนมกันก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้ บ้านเขา บ้านหลังนี้ก็ป้อมไม่ค่อยตันนะครับผม ก็น่าจะทำ3ดาวง่ายๆนะครับ ป้อมเขาเลเวลไม่ค่อยเยอะนะครับผม โอเคครับผมมาเจอบ้านอย่างนี้ก็ โล่งใจหน่อยนะครับ ลงเจ๊เหมือนเดิมนะครับตีแบบเดิมเลยนะครับผม ตอนนี้เจ๊ของเราปะทะเจ๊เขานะครับล่องหนก่อนนะครับผม สูตรนี้ก็คือแบบว่าเราต้องใจเย็นกว่านี้นะครับเมื่อกี้ผมใจร้อนนะผมชุบเจ๊มาไวหน่อยนะครับ เจ๊เลยโดนโจมตีตายเลยนะครับเมื่อกี้ ชุบมาแล้วก็ไปไฟกับ เจ้าชายลูกกระจอกเขาตายเลยนะเมื่อกี้อ่ะโอ้เสียดายเลยอ่ะ โอเคครับตอนนี้คอยล่องหนให้เจ๊นะครับเลี้ยงเจ๊ไปก่อนนะ อุ้ยโดนยิงอุ้ย เยอะเลยนะ เมื่อกี้อ่ะโหปุ๊บยิงปั๊บเลย โอเคครับเจ๊ของเราตายแล้วแล้วฟินิกซ์ชุบมานะครับผม ก็จะอยู่ได้ประมาณอีก10กว่าวินะครับก็มีประโยชน์นะครับฟินิกซ์นี่ครับผมเพื่อให้เจ๊โจมตีต่อได้นะครับทำ damage ได้อีกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลงทหารกันเลยนะครับผมเททั้งหมดเลยนะครับผมลงจากด้านล่างนะ อันนี้ทหารแกนเขาเป็นมังกร ไฟนะครับผม มังกรพ่นไฟเนาะ นี่ ต้องกด skill ก่อนนะครับไม่งั้นตายหมดเลยนะ skill Warden นะครับ ไม่งั้นทหารตายหมดนะครับผมอุ้ยแล้วตอนนี้เราโดนเครื่องพ่นไฟยิงด้วยดิครับผมป้อมตัวใหม่ครับผม อุ้ยไหวไหมเนี่ย ไอ้ป้อมตัวนี้มันยิงแรงนะครับผมไม่ค่อยชอบมันเลย เวลาตีวอ ผมอยากจะกำจัดมันออกไปก่อนเลยนะครับ แล้วของเขามีป้อมตัวใหม่ด้วยนะครับหลังสองแช่นกกระทัดไปก่อนนะครับผมเห็นไหมครับผม ตัวนั้น ปืนคกบดแหลกมาครับผมเขาใช้เป็นปืนคกบดแหลกนะตอนนี้ก็ทหารก็เหลืออยู่ ไม่มากแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับตอนนี้ แต่ เลือดของควีนแล้วก็คิงเหลือเยอะอยู่นะครับผม ผมยังไม่ได้ชุบเจ๊เลยนะครับผม เราชุบเจ๊มาเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อมาเก็บ งานหน่อยนะ โอเคครับได้3ดาวอยู่นะครับผม ก็เจอกับบ้านที่ไม่ค่อยโหดมากนะครับฟอร์มเขายังไม่ค่อยตันนะ ครับสูตรนี้ก็ใช้เล่นได้นะครับผมเดี๋ยวผมมีอีกสูตรหนึ่งครับเป็นสายอากาศนะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ชมนะครับผม ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นอีกสูตรหนึ่งให้ดูนะครับเป็นสายอากาศเนาะ ไม่รู้ว่า จะ ดีหรือเปล่าสำหรับทุกคนนะ วันนี้ก็เก็บ6ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Never slacking, bitch, killer, killer.